สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนราศีเมษเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของคุณในเดือนตุลาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อือหือ อืม ช่วงนี้ เหมือนกับ คนราศีเมษ อาจจะมีภาวะแห่งความแบบ ฝนตกบ่อยไหม ซึมซึมไหม เพราะอากาศหรือเปล่านะคะ หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวกับอากาศก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมี ความรู้สึกเหงาๆ อยู่คนเดียวเยอะ ไม่ค่อยได้ไปไหน มุ่งมั่นกับการหาเงินหรือเปล่า หรือการเรียนบางอย่าง ปลีกตัวออกจากคนอื่น กำลังเรียนรู้โปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ คุณอยากจะ สร้างเงินจากสิ่งเนี้ยนะคะ อาจจะเป็น เรื่องของอาชีพเสริม ช่วงนี้ แล้วคุณก็ทำงานไปด้วย คุณก็รู้สึกว่าทำไมเหนื่อยจังเลย ทำไมแบบ ชีวิตฉันดูแบบโหมกระหน่ำ <laughs> เพราะว่างานนี้งานประจำก็อาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่ละ งานเสริมก็ยังจะต้องเรียนด้วย แล้วก็ต้องทำด้วย แต่ตาบอกเลยนะคะว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงแรกๆ ที่คุณอาจจะเพิ่งเริ่มก็ได้ ที่จะทำสิ่งนี้ เพราะคุณรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคง แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะทำงาน หรือมีบริษัทหรือเป็นโปรเจกต์อยู่แล้วก็ได้นะ แล้วก็ทำงานประจำไปด้วยจับควบรวมกิจการทั้งสอง ไม่ได้ ไม่ใช่ควบรวมกิจการสิ ทำไปเลยสองอย่างมาตั้งนานละ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อย หรืออาจจะยังไม่ค่อยได้มีเวลาไปเที่ยวหรือเปล่า ไม่ได้ใช้เงินแต่มีแต่เวลาหาเงินน่ะนะคะ สิ่งที่ตาอยากจะแชร์ก็คือว่าลองหาเวลา อยู่กับตัวเองให้เยอะขึ้น รวมถึงอยู่กับธรรมชาติเยอะขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวธรรมชาติเขาจะเยียวยาคุณให้กลับมา รู้สึกดีหรือว่า มีความสุข ได้มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ อาจจะมีความเหงาเหงาหน่อย อยู่กับตัวเองเยอะหน่อย อยู่กับคนอื่นน้อยลง แล้วก็หาเงินหาทอง หา หาเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาปรับใช้กับโปรเจกต์ของคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่า เออ มันก็ต้องทำอ่ะ ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะมาทำล่ะนะคะ อาจจะแอบ น้อยใจ แอบน้อยๆ หรือแอบรู้สึกเหงาๆนั่นแหละ ช่วงนี้อ่ะนะคะ อืม เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะ ก็คุณอาจจะรู้สึกดีก็ได้ หมายความว่าก็ไม่เห็นจะเป็นไร เดี๋ยว ถ้าจะไปเที่ยวเมื่อไหร่ เดี๋ยวนัดเจอเพื่อนอีกครั้งก็ได้ แต่ช่วงนี้ต้องเน้นโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูซิว่า เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคม ของคนราศีเมษ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ แปดถ้วยเลยเหรอ คุณจะลาออกจากงานเหรอคะ อือหือ สิบดาบ แปดไม้เท้า มีแต่แปดแปดเนี่ย เก้าไม้เท้า อัศวินถือดาบ ตารู้สึกว่า คนราศีเมษนะ คุณจะออกจากงาน คืออาจจะวางแผนมานานแล้วด้วยนะคะ นานละ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้มัน toxic หรือก่อนหน้านี้มัน toxic เหลือเกินจนทำให้มันมีผลกระทบ กับการใช้ชีวิตอะ หนึ่งก็คือสิ่งที่ตาจะแชร์ก็คือว่า สมมุติ ที่ทำงานที่เป็น toxic อะมันเปรียบเหมือน บ้าน ที่ไม่มีหลังคา มันฝนตกตลอดอะแต่ไม่มีหลังคา เหมือนกัน ถ้าคุณ จะต้องเลือกเนี่ยหนึ่ง คุณจะต้องเลือกออกจาก จุดที่มันฝนตก แล้วมาอยู่ในจุดที่ไม่เปียก ก็คือการเลือกที่จะจากไป หรือ คุณจะต้อง เลือกที่จะยอมรับมันว่า ฉันทนอยู่ได้ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันไม่ได้ทุกข์ฉันมองเห็นมัน แต่สำหรับคนราศีเมษที่ตารู้สึกเนี่ย ไม่อยู่แล้วโว้ยกูไปแล้วโว้ย ขออภัยน้องตาพูดไม่พอขออภัยค่ะ ไปดีกว่าโว้ยอย่างเงี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าถ้ายังอยู่ตรงนี้ อ่าสุขภาพนะคะอาจจะไม่ดี หรือ มันอาจจะเป็นพิษแล้วมันวนกลับมาเรื่องของสุขภาพอะ จากสิ่งที่ตารู้สึกนะคุณอาจจะวางแผนมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแบบ มันยังไปไม่ได้คุณอาจจะออกคุณอาจจะแจ้งออกเดือนนี้อะ เดือนตุลาเนี่ย หรือก่อนที่คุณจะ สิ้นเดือนกันยาเนี่ยคุณอาจจะแจ้งลาออกละ แล้วคุณต้องอยู่เต็มเต็มเดือนในเดือนตุลาคม ออกจริงๆคือสิ้นเดือนตุลาคม คุณ อาจจะรู้สึกกังวลสำหรับคนที่ยังไม่มี เมื่อกี้ที่เราเปิด อาจจะมีงานเสริม แต่ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังดูไม่มั่นคงเลย ตาบอกนะ สิ่งที่ตาจะแชร์คือว่า ตาก็ไม่มั่นคงทุกคน <laughs> ที่ตาออกจากงานอะ ไม่มีเงินเก็บมีหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรสารพัดสารพัน ตาทำได้คุณก็ทำได้ ปล่อยวางความกังวลว่าเอ้ยคุณมาถึงก้าวไม้เท้าแล้วนะ มันจะมีอะไรที่มันจะแย่ไปมากกว่านี้อีกล่ะ คุณต้องเชื่อมั่นในศักยภาพในตัวของคุณ สิ่งที่ตาจะบอกสำหรับบางคนที่ เจอแล้วนะคะว่าคุณจะทำอะไร ขอให้คุณมุ่งมั่นศึกษาพัฒนาทุกๆวัน แล้วคุณจะก้าวไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอ สิ่งที่ตาจะแนะนำก็คือว่าให้พูดคำนี้กับตัวเองทุกวัน ไม่ว่าเช้าหรือเย็น ฉันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ฉันทำอะไรได้บ้างที่ทำที่บ้านเราได้เงินจำนวนเท่านี้ พูดกับตัวเองทุกวัน และรับสารให้เป็นด้วย ก็คือพูดแล้วรอฟัง ถ้ายังไม่ปิ๊งแวบ เดี๋ยวมันจะมาในเวลาที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ให้จดไว้ด้วย ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอนะ สำหรับคนที่ยังไม่เจอนะคะ คุณจะหยุดที่จะเรียนไม่ได้ หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่ได้ หยุดที่จะทำไม่ได้เลย หรือล้มเลิกไม่ได้อีกต่อไป เหมือนเช่นตาเป็น เหมือนที่ตาเป็นเช่นนั้นนะคะ ตามาเจอสิ่งนี้เนี่ย ตารักมาก ตาว่างก็เรียน ไปไหนก็อย่าหยิบหนังสือ ไปไหนก็เรียนรู้อย่างเงี้ยตลอดเลย คุณจะเป็นเช่นนั้นนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เจอนะ ไปแล้วเนี่ย ไปแล้วคืออาจจะยังอยู่หนึ่งเดือน แล้วก็ไปสิ้นเดือนตุลาคมก็ได้ เป็นการวางแผนมาสักระยะเวลาหนึ่งที่แบบ เฮ้ย เปรียบเทียบกัน เช่นเขียนออกมาเลย อยู่แล้วเป็นยังไง ไปแล้วเป็นยังไง แบบไหนดีกว่าก็ได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะ อืม มาดูสิ เรื่องอะไรอีก ออกกระทันหันหรือเปล่าเนี่ย หรือแบบไม่คิดเลยค่ะว่าจะออก ตอนแรกๆมันก็ดี ตอนนี้มันไม่ดีแล้วค่ะ อืม เนี่ย ขนลุกอะ คุณไม่โดนจระเข้กินหรอก คุณอยู่เหนือกว่านั้นเยอะเลย คุณจะได้ออกจากงานอยู่ดี เพราะคุณรู้สึกเปรียบเทียบกันแล้วอะ มัน toxic ทั้งกายและใจแน่ๆเลย แต่อย่าไปคิดว่าตายแล้วแน่เลย ฉันทำไม่ได้แล้ว หนึ่งถ้วยกับ The Wheel of Fortune กำลังบอกว่า มันคือโชค มันคือสิ่งที่ดีแล้ว ที่คุณได้ตัดสินใจเดินออกมา จากงานนี้ จากโปรเจกต์นี้ จากสิ่งนี้ค่ะ คุณคิดไตร่ตรองได้ดีแล้ว คุณไม่ได้ใจร้อนนะ แต่ถ้าคุณอยากจะสำเร็จบางเรื่อง เช่น งานที่คุณกำลังเริ่มทำเนี่ย โปรเจกต์ของคุณเนี่ย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเดิน เรียนรู้ทุกๆวัน อย่าเอาเวลาไปเสียกับสิ่งที่มันไม่ได้พัฒนาหรือเพิ่มทักษะความสามารถให้กับตัวคุณ แต่ไปโฟกัสกับการเรียนรู้ที่จะมา ที่จะนำเอามาพัฒนากับงานเสริมตอนเนี้ยของคุณ แล้วมันจะกลายเป็นงานหลักได้อย่างสวยงามและทรงตัวได้แน่นอนค่ะ อืม หลุดพ้น จบ มา เริ่มใหม่ เลิก เลิกเลย มาดูภาพรวมนะคะ เรื่องของการงานอีกทีสิ จะเป็นยังไงคะ มีแต่เรื่องงานนะที่ตาเห็นเมื่อกี้นะคะ อัศวินถือถ้วย คุณจะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยล่ะ อาจจะเกี่ยวกับต้นไม้ อืม งานของคุณน่ะ สุดท้ายแล้ว คุณจะได้ออกมาทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วได้เงินนะคะ มั่นใจเยอะๆ บางทีต้องวางตรรกะลง ใช้ใจด้วย คือมันต้องสมดุลน่ะ บางทีแบบคิด คุณอาจจะคิดว่าเออทำแบบเนี้ยต้องรอดแน่เลย เพราะสังคมนู่นนี่นั่นน่ะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ให้ใช้เซนส์และสัญชาตญาณในการนำทางที่ตาบอกว่าถ้ายังไม่เจอให้ไปคุยกับตัวเองเยอะๆ ถ้าเจอแล้วก็ทำต่อไปมีวินัยกับมัน ยังไงคุณก็ไปถึงการประสบความสำเร็จตรงนั้นแน่นอนค่ะ เห็นไหม มั่นใจเยอะๆคุณทำได้ อัศวินถือถ้วยน่ะ take action เยอะๆนะคะ เป็นสาย อุ้ย เป็นสายลงมือทำ ความรัก เอ้ย การเงินของคุณในเดือนตุลาคมค่ะ บางคนอาจจะได้ใช้เงินไปกับการเดินทางบางอย่างหรือ ไปเลี้ยงฉลองบางอย่าง หรือว่าซื้อลอตเตอรี่ <laughs> แล้วมีดวงเล็กๆน้อยๆก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าใบเนี้ยมันคือโชคลาภ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งเหรียญน่ะ ลาภลอยอะ แต่มันอาจจะเป็นถึงเวลาแล้วแหละ ที่เรื่องการเงินอาจจะต้องได้รับการปฏิวัติอะ ใครที่ไม่เคยมีแอปเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การดูรายรับรายจ่ายเลย อาจจะต้องเริ่มทำแล้ว หรือใครที่รู้สึกสับสนว่าการเงินฉันจะหลุดพ้น ฉันจะได้ไปต่อไหม ฉันจะสามารถมีเงินเยอะขึ้นกว่านี้ไหม หัดวางใจเยอะๆว่าคุณไม่ได้โดนปลา คุณไม่ได้โดนตุ๊กเข้กินแน่นอน คุณอยู่รอดได้ ถ้าคุณค่อยๆไป ค่อยๆเริ่ม สะสมความรู้ หรือทักษะบางอย่างกับตัวเองนะคะ ไม่ได้มีเรื่องการเงินขึ้นมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่มันมีการกระทำขึ้นมามากกว่าว่า มีสติในการใช้เงิน อย่าคิดมากว่าถ้าใช้ไปแล้วอ่ะ กลัวเงินหมดอ่ะ ไม่เอานะคะ คุณมีมากเกินพอเสมอ และอยู่เหนือกว่าเงินให้ได้ เงินก็แค่เงิน อืม เขาไม่ได้ใหญ่กว่าตัวเรา เขาเล็กกว่าตัวเรา เข้าใจเงินให้มากขึ้น แล้วเงินจะวิ่งหาคุณ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจเงิน แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังหายากอยู่ มันยังแบบ มันยังไม่ดีขึ้น คุณต้องมาดูดวงส่วนตัว แล้วมาแก้กันค่ะว่าคุณมี mindset เกี่ยวกับเรื่องเงินแบบไหนนะคะ อืม เรื่องความรักล่ะ ภาพรวมนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ ตาแนะนำว่าถ้าใครอยากดูเรื่องสุขภาพมาดูส่วนตัวนะคะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ความรักค่ะ ควีนถือดาบ พลิกออกมา คนรักของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกคิดมากหรือเปล่า คนรักของคุณอาจจะมีเงินแล้วใช้เงินเก่งไหม แล้วก็ชอบมาแบบ มาหารกับฉันสิ ชวนไปเที่ยวอีกแล้ว ฉันยังไม่พร้อมเลย อืม หรือเขาอาจจะกดดันคุณบางเรื่องก็ได้นะ นะคะ ในเดือนตุลาคมนะ ว่าเออ เช่น ถ้าคุณจะออกจากงานน่ะ เขาอาจจะแบบ เออ เธอคิดดีแล้วใช่ไหม เธอมีงานแล้วใช่ไหม เธอรอดใช่ไหม เธอมี mindset ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นห่วงแหละ เออ แล้วก็อาจ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับคนรักก็ได้นะ เพราะ ถ้าคุณยังใช้ตรรกะเยอะอยู่อะ แล้วคุณไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์หรือว่าเซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณนำทางอะ คุณจะเหนื่อยกว่าปกตินะคะ ถามว่าเรื่องคนรักเป็นยังไง อาจจะมีการไปเที่ยวด้วยกัน หรือมีการชวนกันไปลงทุนบางอย่าง แล้วผลผลิตมันอาจจะงอกเงยก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ความเครียดอันเนี้ยมันอาจจะเกิดจากคุณหรือคนที่คุณรักมาโยนใส่คุณก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเขาคือคนที่อยู่กับเราเสมอ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ความทุกข์ของเขาเราก็ต้องช่วยแก้ ความทุกข์ของเรา เขาก็ต้องช่วยแก้ด้วย มันอาจจะไม่ได้เป็นการช่วยแก้ แต่เป็นการรับฟังซึ่งกันและกันด้วยโดยที่ไม่ตัดสินนะคะ อืม คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกับตัวเองก็ได้นะ แล้วเอาไปปรึกษากับคนรักเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนรักของคุณจะฮีลใจคุณได้ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วเรามาดูบทสรุปกันค่ะ บทสรุปของคนราศีเมษในเดือนตุ เออ ในเดือนตุลาคมค่ะ เป็นอย่างไรคะ อะไรที่ไม่มั่นใจให้เรียนรู้เยอะๆ อย่าปล่อยให้เวลาสูญเปล่า คุณอาจจะ มีเวลาไปพักผ่อนก็ได้ หรือ วางแผนท่องเที่ยวนะคะ ก็ระวังเรื่องของการใช้เงิน แต่สุดท้ายแล้วตามองเห็นว่าคุณจะเอาชนะ ความรู้สึกที่ไม่มีได้ในบางเรื่องได้ คุณจะ balance มัน แล้วก็เน้นไปที่การเรียนรู้ การศึกษาหาความรู้ การไปพบเพื่อน ไปเจอเพื่อนเพื่อ เพื่อนอาจจะเป็น connection ที่ดีในการที่ทำให้คุณได้งานใหม่ๆ ถ้าคุณอยากจะทำฟรีแลนซ์น่ะนะคะ เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองให้เยอะๆ เปิดตาออก ลืมตาขึ้น กล้าที่จะเลือก กล้าที่จะเปลี่ยน แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วมาดูบทสรุปไพ่ Oracle กันค่ะ ไพ่ Oracle อยากบอกคุณว่าอะไรคะ อย่าเล่นเกมเยอะนะ <laughs> เกี่ยวไหม คุณอาจจะโดนทดสอบ ชีวิตของคุณอาจจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนเกมอะนะคะ แต่คุณจะดึงดูดบางอย่างได้สำเร็จนะ คุณจะเจอกุญแจแน่ๆว่าฉันต้องทำยังไง คุณจะเล่นเกมเป็น ถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมเยอะ เล่นเกมกับการอยู่บนโลกนี้เป็นแน่นอนนะคะ สิ่งที่รอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือ คุณจะมีชีวิตที่ดีถูกใจใช่เลย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ กดกระดิ่ง เหมือนขายไอติมไหมทุกคน คุณอาจจะปฏิเสธ ความเป็นตัวตนของคุณหรือคุณอาจจะยังรู้สึกต่อต้านบางอย่าง คุณจะต้องยอมรับความกลัวของตัวเองบางอย่าง และแทนที่มันด้วยความเข้าใจอันลึกซึ้งของการตระหนักรู้ว่าความกลัวน่ะมันคือสิ่งที่ฉัน หรือคุณสร้างมันขึ้นมาเอง มันไม่ใช่เรื่องจริง คุณจะเล่นเกมเป็น ได้รับกุญแจไปไขประตูของคุณ การดึงดูดบางอย่างได้สำเร็จ สิ่งที่รอคอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเกื้อหนุนหนุนนำ และไปพบสิ่งที่ดีถูกใจใช่เลย หรือชีวิตของคุณที่ดีและถูกใจใช่เลย จะเป็นของคุณในเดือนตุลาคมอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ